สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะวันนี้ก็เอารถเก๋งนะครับ สวยๆเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันเป็น TOYOTA VIOS นะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว E รถปี สองพันสิบเจ็ด เกียร์ออโต้คันนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ แล้วก็รายละเอียดราคารุ่นรถ เดี๋ยวผมขึ้นให้ที่ด้านล่างนี้ให้ครบทั้งหมดเลยนะครับพี่ๆนะ ส่วนที่พี่ๆยังไม่ทราบเหมือนเดิมเช่นเคยเลย คือสภาพตัวรถเดี๋ยวผมพาไปชมสภาพตัวรถแบบเรียวๆกันเลยนะครับพี่ๆนะเผื่อใครที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งานอีกคันหนึ่งผ่อนสบายนะครับพี่ๆผ่อนประมาณ เจ็ดพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทออกรถนะครับ ไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับพี่ๆนะครับ ในคลิปนี้ก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะครับ สองจุดเจ็ดเก้า สำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้บอกเลยดอกเบี้ยโคตรถูกนะครับ และไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผมอยากย้ำพี่ๆตรงนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆที่กำลังมองหารถเก๋งใช้งาน แบบไม่ต้องใช้เงินนะครับ ก็จัดไปครับคันนี้ TOYOTA VIOS นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถเลย ผมเปิดฝากระโปรงไว้รอแล้ว รถเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นะครับพี่ๆนะ สภาพสวยแน่นอนทางร้านเราล้างให้เอี่ยมที่สุดให้ใหม่ที่สุดนะครับ เท่าที่ล้างได้เลยนะ เพราะตอนเราล้างนะครับล้อล้อเราถอดหมดสี่ล้อเลยนะครับพี่ๆแล้วก็เราขึ้นหอยขึ้นอะไรฉีดด้านล่างล้างทุกอย่าง โครงตรงไหนแหย่นิ้วแหย่เครื่องมือไปได้เราแหย่หมดนะครับพี่ๆนะ ให้สะอาดที่สุดดูดังในคลิปนี้นะครับดูครับ น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆโรงงานไม่เคยมีการถอดนะครับ หัวโช้คสติ๊กเกอร์มอกรอยอาร์คต่างๆนะครับ แก้มข้างแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ นี่คือสภาพรถเดิมๆโรงงานสีแห้งๆนะครับ เครื่องยนต์ก็แห้งๆ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้ม เครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับ TOYOTA VIOS นะครับ บอกเลยว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่อึดแล้วก็ถึกแล้วก็ทนนะครับ ดูครับฝากระโปรงเดิมโรงงานนะครับ นี่โลโก้ Toyota นะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพสวยงาม แบตเตอรี่แบตเตอรี่ทุกอย่างเช็คไฟให้แล้วเรียบร้อยมาเต็มนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เป็นแบบกระจังหน้า ถ้าเรียกกันแบบบ้านๆ G String นะ อ่า นี่เขาเรียกกัน G String นะครับโฉม G String ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็เทียบกับโฉมปัจจุบันได้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆ หนึ่งจุดห้า ตัว E นะ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อย ที่ขาดไปก็แค่ Daylight กับไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ประมาณนั้นเอง ถามว่าของพวกนี้มันแต่งเพิ่มเติมได้หมดแหละครับ ถ้าใครอยากได้เป็นตัวท็อปนะ เอาตัวรองท็อปไปแต่งเป็นตัวท็อปก็ได้ แต่ถ้าใครบอกว่า เฮ้ย ผมอยากขับเดิมๆ นี่นะครับ จัดไปครับ ทางร้านเรามี Vios ให้เลือกเยอะนะครับพี่ๆนะ Vios แบบที่เป็น แอล พี จี ติดตั้งเองก็มีนะ สีขาวคันหนึ่ง ซึ่งผมเพิ่งรีวิวไปประมาณ สองสาม วันที่แล้วนะครับพี่ๆนะ ส่วนคันนี้เข้ามาใหม่ เป็นเบนซินแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการติดตั้งแก๊สมาก่อนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในห้องโดยสารกันเลยดีกว่า อ่าล้อแม็กก่อนล้อแม็กนะครับ แม็กขอบ สิบห้า นะครับ สวยๆเลย แม็กใหม่ยางใหม่นะครับ นี่ใช้งานได้ยาวๆ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง สีด้านข้างสีเทา silver นะครับ สภาพสวยๆ สีสวยรอบคันนะครับ กระจกด้านในปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ด้านในเป็นสี two-tone นะ สีเบจตัดด้วยสีดำนะครับ เป็นตัว Minor Change นั่นเองนะครับ เป็นตัว E นะ ตัวรองท็อปส่วนเบาะก็เป็นเบาะสีเบจซึ่งมีลายกราฟฟิตี้เส้นสีส้ม ถ้าเป็นตัวภายในสีดำมันก็จะเป็นเบาะสีดำแล้วก็มีลายกราฟฟิตี้แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ส่วนเครื่องเล่นนะครับ สภาพสวยๆ นี่คือภายในครับสะอาดมากๆนะครับเลขไมล์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไมล์เท่าไหร่ ไมล์แปดหมื่นนะครับ แปดหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลนะครับนะ มาพร้อมด้วยเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีด ฐานเกียร์เป็นสีดำนะครับ สภาพภายในสวยมากๆ รถสวยน่าใช้เป็นรถมือสองสภาพดีนะครับ ที่ร้านเราคัดให้แล้วทุกคันนะครับ เนี่ยรอบคันนะครับ ผมให้ดูรอบคัน ไฟท้ายนะครับ สภาพสวย แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ สอง จุดนะครับ สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะ ตัว E Vios นะครับ ทุกอย่างอยู่ครบ นี่ นี่คือสภาพตัวของ Vios ตัวนี้นะครับนะ รอบๆคัน ส่วนใครที่สนใจนะครับ อยากมาทดลองขับ ก็มาได้ที่ร้านนะครับ ร้านเราอยู่กรุงเทพเขตหนองจอกนะครับ มาฝั่งมีนบุรีหนองจอกเลยครับพี่ๆ ร้านเรามาง่ายนะครับ search ใน Google Map ก็ได้นะครับ ขึ้นใน Google Map เลยเรียบร้อยนะครับ search มาตาม Google Map เลยอยู่ติดถนนใหญ่ มาง่ายสะดวกสบาย มีรถเมล์ผ่าน มีรถโดยสารผ่าน ใครที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับนะ ก็นั่งรถเมล์รถโดยสารมาได้ หรือมาลงที่ตลาดมีนบุรีแล้วติดต่อมา เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไปรับเลยนะครับพี่ๆนะ จัดไป โอเคนะครับ ใครที่ชอบคันนี้ก็อย่าลืมนะครับ แอดไลน์ด้านล่างนะครับ หรือโทรมาสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ร้านนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ